ดูที่แวดวงของโทรคมนาคมกันบ้างครับความเคลื่อนไหวของค่ายมือถือที่ชนะการประมูล 4G กันไปทั้ง 900 เมกะเฮิรตซ์กับ 1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับล่าสุดเนี่ยยัง True เองก็เป็นผู้ชนะไปมีการได้รับอนุมัติจากคณะกรรมการบริษัทว่าให้เพิ่มทุนนะครับ 60,000 ล้านบาททำให้นักวิเคราะห์ก็ออกมามองนะครับว่า True อาจจะมาเป็นเจ้าตลาดของโทรคมนาคมอีกไม่ช้านี้ครับ นายศุภชัย เจียรวนนท์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหารบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมามีมติออกมาเป็นเอกฉันท์เลยครับเสนอให้ผู้ประชุมผู้ถือหุ้นพิจารณาอนุมัติให้กลุ่มทรูเพิ่มทุนถึง 60,000 ล้านบาท สร้างโครงข่ายด้านโทรคมนาคมทั้งอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบไร้สายและมีสายทั้ง 3G และ 4G ครับ โดยราคาที่เสนอขายจากคำนวณเฉลี่ยจากราคาซื้อขายหุ้น 20 วันทำการนะครับไปจนถึงก่อน 5 วันทำการเพื่อให้เป็นไปตามราคาที่แท้จริงของตลาดให้ได้มากที่สุดและสะท้อนศักยภาพการดำเนินธุรกิจ เปิดตลาดมาเช้าวันนี้ราคาหุ้นทรูเนี่ยร่วงลงไปถึง 65 สตางค์ครับจากราคาที่ปิดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับปิดไปที่7บาท10 สตางค์แต่ว่าวันนี้เปิดมา6บาท45 สตางค์ครับ นายประกิตสิริวัฒนเกตเจ้าหน้าที่วิเคราะห์เทคนิคฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็ออกมาวิเคราะห์แบบนี้บอกว่า ราคาหุ้นเนี่ยจะร่วงลงไประยะสั้นเท่านั้น แล้วก็มองว่าการเพิ่มทุนเนี่ยจะได้รับการยอมรับจากผู้ถือหุ้นและเชื่อว่าราคาหุ้นของ True นั้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมาได้ครับที่สำคัญนะครับการเพิ่มทุนครั้งนี้ทำให้ True นั้นจะก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ1หรือ2ในธุรกิจโทรคมนาคมได้ในอนาคต นายถากรตันทสิทธิ์นะครับเลขาธิการกสทช.บอกว่ายังไม่ได้รับการติดต่อเรื่องของการชำระเงินจาก True อย่างเป็นทางการครับตามกำหนดแต่ True นั้นจะต้องชำระเงินงวดแรกในฐานะที่เป็นผู้ชนะการประมูล 4G คลื่นความถี่ย่าน 900 เมกะเฮิรตซ์ในวันที่ 21 มีนาคม 2559 เป็นจำนวนเงิน 8,000 กับ 40 ล้านบาทครับ